ทุกคนดูอะไร อ่า นี่ลูกหมาหรือลูกคนเนี่ย ฮะ ลูกหมาหรือลูกคนเนี่ยครับ โอ้โห นั่งข้างล่างไม่ได้เลย นั่งข้างล่างไม่ได้ ไม่ได้นั่งข้างบนใช่ไหมครับ ดูพี่หน่อยพี่เห็นไหมน่ะ พี่นอนสบาย แต่ไม่สิงชึบ สิงชอบ สิงชอบนั่งเก้าอี้ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ว้าย ดูทำตา ลงไหมน่ะ ลงสิ ลงมา ลงมาเร็ว <laughs> ไม่ลง มันจะนั่งตรงนี้